คะตอนนี้ถึงเวลาที่จะนำคนฟังเข้าสู่การรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันศุกร์ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะคุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่สี่มกราคมครับ
แหมปลายสัปดาห์วันศุกร์ยังอยากให้สุภาวดีหยุดงานต่ออีก <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่
เกือบจะไม่ได้นำเสนอพยากรณ์อากาศแล้วนะคะโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้าเราก็ซ้อมกันดีนะแต่อยู่ๆทำไม
นะ มันก็ผม ก็เป็นอย่างนี้ครับก็เกิดขึ้นได้ครับคอมพิวเตอร์น่าจะอยากหยุดพักผ่อนต่อครับ
<laughs> ใช่ไหมเออเห็นว่าหยุดมาหลายวันแล้ว <laughs>
เห็นหยุดมาหลายวันก็ใจใกล้กันเลย
เพราะฉะนั้นเอ่อช่วงนี้เอ่อในช่วงไตเติ้ลก็ไม่มีอะไรเลยนะคะมีแค่พยากรณ์อากาศประจำวันเดี๋ยวค่อยไปนำเสนอต่อให้คุณชนุพงศ์นะคะ <laughs> เนื้อหา wording ไม่มีเลย
ครับครับ
<laughs> โอเค เอาละค่ะคนฟังคะเราพร้อมที่จะนำเสนอพยากรณ์อากาศในเช้าวันศุกร์วันนี้แล้วค่ะเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับสำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เริ่มที่จะเห็นตัวมวลอากาศเย็น ระลอกใหม่นะครับเริ่มที่จะมีการเคลื่อนตัว ลงมาแผ่ปกคลุมนะครับตอนนี้อยู่ทางด้านประเทศจีนตอนบนๆอยู่นะครับซึ่งคาดการณ์ว่าในอีก หนึ่งสองวันข้างหน้าเนี่ยก็จะลงมาถึงทางด้านประเทศไทยตอนบนนะครับก็จะทำให้ในพื้นที่ ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะครับรวมถึงทางด้านภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็จะมีอากาศที่เย็นลงอีกนะครับแล้วก็ส่วนพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนล่างเนี่ยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีคลื่นลมแรงด้วยนะครับซึ่งเมื่อ
ค่ะ
ช่วงห้านาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกก็จะมีการออกประกาศเตือนไปแล้วครับเดี๋ยวยังไงติดตามรายละเอียดในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ซึ่งจะมีการนำเสนอให้คนฟังที่ฟังอยู่แล้วก็คนที่ชมอยู่ได้ติดตามไปพร้อมๆกันด้วยใช่ไหมคะคุณจานุพงศ์
ครับครับมีเดี๋ยวช่วงท้ายจะอธิบายรายละเอียดว่าต้อง ระวังในโซนจังหวัดไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะคุณดิฟซีสวัสดีค่ะคุณสุทธิรักษ์สวัสดีค่ะคุณธนพรสวัสดี Morning เช้าวันศุกร์ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเอาขออภัยค่ะลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มเมฆเนี่ยเริ่มที่จะมีการ ก่อตัวมากขึ้นจากเมื่อวานนะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากตัวลมมรสุมที่เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ท้องฟ้าในวันนี้เนี่ยก็แสงแดดก็ค่อนข้างจะลดน้อยลงไปนะครับจากในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับหลายๆพื้นที่ก็เริ่มจะมีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมแล้วด้วยนะครับในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ
คุณธลดาสวัสดีค่ะคุณพงศักดิ์สวัสดีวันศุกร์ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับก็ยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีก็ยังไม่มีกลุ่มฝนปรากฏให้เห็นนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับมีการเคลื่อนตัวมาจากทางด้านอ่าวไทยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับแต่ยังคงเป็นกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเล็กๆนะครับที่เข้าตามแนวชายฝั่งนะครับของจังหวัดที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังเป็นฝนที่ตกยังไม่หนักนะครับแต่ก็เริ่มที่จะมีเข้ามามากขึ้นแล้วก็ยังคงมีเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงครึ่งวันเช้าของวันนี้ครับสำหรับในโซนพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับทางด้านตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้าอยู่นะครับส่วนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุงเนี่ยฝนจะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนจังหวัดสงขลาปัตตานี ยะลาและก็นราธิวาสเนี่ยฝนก็เริ่มเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับซึ่งจะเจอกับกลุ่มฝนได้นะครับตามแนวชายฝั่งนะครับส่วนคลื่นลมนะครับในวันนี้นะครับคลื่นลมทางด้านอ่าวไทยตอนบนเนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเมตรอยู่นะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างเนี่ยคงอยู่ในเกณฑ์หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับแล้วก็ถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยก็จะสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับ
คุณวิเชียรสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับ พยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้ นะครับวันนี้ฝนก็เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละครับอำเภอที่จะเจอกับกลุ่มฝนได้นะครับซึ่งในช่วงเช้าก็มีเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมแล้วนะครับคือไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่อำเภอระโนดนะครับกระแสสินสทิงพระสิงหนครนะครับอำเภอเมืองจะนะเทพาและก็สะบ้าย้อยนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มฝนที่ ตกได้ตามแนวชายฝั่งนะครับส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับขึ้นอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับถ้ามีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่าสองเมตรนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบองศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้เมื่อวานนี้ไปอยู่ทางด้านฝั่งอันดามันก็คือที่ท่าอากาศยานภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับวัดได้ สามสิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับแต่ถ้าเป็นในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยหรือทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะอยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ สามสิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับซึ่งก็ถือว่าแตกต่างกันไม่มากนักนะครับโดยภาพรวมแล้วอุณหภูมิก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ คุณฟอร์ซี่นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยที่เข้ามาชมพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้อยู่นะคะ ตามมาด้วยรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ สิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ อากาศเย็นอยู่นะครับแต่ก็สูงขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานนะครับเดี๋ยวในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ต้นไปแต่อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงอีกนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับยังไงก็ต้อง ดูแลรักษาสุขภาพ อากาศที่การเปลี่ยนอยู่นะครับ
ค่ะ มาต่อกันที่ปริมาณ ฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานปริมาณฝนนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับเป็นการวัดฝนตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับ ฝนก็มีการตรวจวัดได้อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า สถานีด้วยกันนะครับก็ยังคงอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับที่คุณสุวรีรายงานอยู่ก็มีฝนตรวจพบได้ด้วยนะครับที่ตำบลคอหงส์นะครับแล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยฝนก็มีการ
คอหงส์อือฮึค่ะ
กระจายตัวนะครับอยู่ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับแต่ปริมาณเนี่ยยังถือว่าไม่เยอะนะครับส่วนยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยนะครับและฝนที่มากที่สุดเมื่อวันนี้ก็วัดได้แค่ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ
น้อยค่ะ ค่ะ คุณอวยชัยถามมาจากหัวไทรนครศรีธรรมราชฝนจะมีไหม วันนี้พรุ่งนี้เพราะว่าจะเตรียมใส่ปุ๋ยต้นปาล์มอะค่ะ คุณชนุพงษ์คะ
ครับก็สำหรับเถ้าแก่สวนปาล์มนะครับในช่วง
นี้
เสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะมีฝน
ค่ะ
มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนพื้นที่อำเภอหัวไทรนะครับปากพนัง ทางด้านชะอวดตรงนั้นนะครับเป็นแนวที่จะโอกาสเจอจากกลุ่มฝนได้นะครับยังไง ถ้าจะใส่ปุ๋ยปาล์มก็ ยังไม่แนะนำให้ใส่ก่อนใช่ใช่เดี๋ยวเจอกลุ่มฝนเยอะๆเดี๋ยวปุ๋ยก็จะ
ไม่แนะนำอืม ฝนช้าไปก็หายไป
ละลายหายไปโดนชะล้างไปอาจจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับยังไงอาจจะเว้นวรรคไปสักหน่อยนะครับให้สักประมาณวันจันทร์อังคารไปใส่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะคุณชนุพงษ์
ได้ครับยิ่งช่วงนี้ต้นทุนปุ๋ยยิ่งราคาสูงอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ก็ยังไงก็ต้องคำนึงถึงสภาพอากาศให้ดีนะครับสำหรับการที่จะใส่ปุ๋ยปาล์มอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดเหมือนตัวเองเป็นเถ้าแก่สวนปาล์มด้วย <chuckles> ใช่ไหมคะ
มีไม่กี่ต้นครับของ
อ๋อ
ของของคุณปู่ครับที่
อ๋อค่ะ
ประจวบครับแต่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะเพราะว่ามันมีจำนวนไม่มากนะครับแต่
อ๋อ ค่ะ
ก็พอได้กินได้ใช้อยู่ครับ
ค่ะ โอเคนะคะ คุยกับเถ้าแก่สวนปาล์มอยู่นะคะเนี่ยคนฟัง <chuckles> โอเค เราไปต่อกันที่ อ่า ประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับประกาศเตือนนะครับที่ผมได้นำเรียนไปในช่วงข้างต้นครับก็คือมีการเตือนออกมานะครับเกี่ยวกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับแล้วก็ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับผลกระทบเนี่ยจะเริ่มมีในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคมนะครับโดยหลักๆเนี่ยเราจะเตือนเกี่ยวกับคลื่นลมแรงเป็นหลักนะครับก็คือจะมีคลื่นสูงได้ สองถึงสาม เมตรนะครับในพื้นที่บริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็คือหน้าหน้าชายฝั่งตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะเจอกับคลื่นลมแรงได้นะครับส่วนทางด้านอ่าวไทยตอนบนเนี่ยคลื่นก็จะ ขยับสูงขึ้นมานะครับอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเมตรนะครับ ส่วนเรื่องฝนเนี่ยก็ยังคงเจอกับฝนหนักได้นะครับตามแนวชายฝั่งนะครับซึ่งยังไงก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับแต่เรื่องฝนเนี่ยจะไม่ หนักเท่าเหมือนกับช่วงปลายปีที่แล้วนะครับฝนก็เริ่มที่จะ
อืมค่ะ
ลดน้อยลงไปนะครับเราจะเน้นเรื่องคลื่นลมมากกว่านะครับยังไงพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กเนี่ยขอให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ช่วงนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ และนี่เป็นประกาศเตือนจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ เรื่องของคลื่นลมที่แรงขึ้นบริเวณอ่าวไทย แล้วก็จะมีฝน คาดว่าจะมีฝนตกหนักโดย อ่า พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างด้วยนะคะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์จนไปจนถึงวันจันทร์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังไงคนที่ติดตามชมพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ก็สามารถติดตามฟังข้อมูลได้นะคะ และก็ เอ่อ เผอิญคนที่ฝากข้อมูลเข้ามาสอบถามคุณชานุพงศ์นะคะ ไม่ได้เข้ามาดูแต่ไม่เป็นไร สุภาวดีขออนุญาตถามคุณชานุพงศ์หน้าไมค์แล้วกันนะคะ เผื่อว่าจะได้ไปบอก เห็นบอกว่ามี เอฟ ซี ของคุณชานุพงศ์ส่ง อ่า ต้นเมลอนไปให้ใช่ไหมคะ ดอกไอ้อะไรนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมว่าจะว่าจะกล่าวขอบคุณในช่วงท้ายครับครับก็ได้รับแล้วนะครับสำหรับน่าจะจากคุณนาราใช่ไหมครับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ได้ที่ฝากเป็นผลเมลอนให้มาครับตอนแรกผมก็นั่งงงอยู่ว่าลูกอะไรก็กินไม่ถูกก็เลยให้ให้ทางด้านคุณทิติพลนะครับใช้
อือฮึ คุณภรรยา อ๋อ คุณธิติพล
โทรศัพท์
ค่ะ
ถาม ChatGPT ว่าคือลูกอะไรครับแกก็บอกว่าเป็นเมลอนก็คล้ายๆกับมะนาวบ้านเราอะครับแต่ว่ามันจะผล
อ๋อค่ะ มะนาวอืม
ใหญ่กว่านะครับก็
ค่ะ
คุณคุณนาราด้วยนะครับที่ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับส่ง
ค่ะ
ผลไม้มาให้ชิมให้ทานกันนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าดูแลค่อนข้างดีเห็นลูก กลมสวยใหญ่โตเลยนะครับมีความใส่ใจความดูแลอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าขอบคุณมากๆนะครับในนามของ
ใหญ่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเวรพยากรณ์นะครับแล้วก็บุคลากรของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกก็มีความยินดีนะครับก็ดีใจนะครับที่ว่ามี เอฟ ซี นะครับคอยติดตามแล้วก็มีการส่งของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับถือเป็นกำลังใจนะครับสำหรับที่จะถ่ายทอดแล้วก็ให้ ข้อมูลนะครับในการพยากรณ์อากาศในทุกๆวันต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็เป็นความน่ารักของคนฟังนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณนาราด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เข้ามาชมพยากรณ์อากาศ แต่ก็ เอ่อ เราก็ขออนุญาตขอบคุณกันหน้าไมค์นะคะ ที่น่ารักกับนักอุตุนิยมวิทยานะคะ และวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณชานุพงษ์พจนไกร นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยนะคะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณชานุพงษ์
ครับไว้พบกันสัปดาห์หน้าครับ
เช้านี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พูดคุยกับเราในเช้าวันทำงานวันนี้ด้วยนะคะ และนี่คือพยากรณ์อากาศที่เรารายงานสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก รวมถึงเราออกอากาศสด เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ ต่างจังหวัดคุณเฟียนชมข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้เข้ามาชมในช่วงท้ายพอดีเลยนะคะ เข้าไปชมข้อมูลย้อนหลังได้เลยนะคะ คุณเฟียน ส่วนคุณธนพรคุยเข้ามาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่เสมอใช่ค่ะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกๆคนด้วยนะคะ เอาคุณเฟียนถามมาจากปัตตานีว่าวันนี้เย็นๆปัตตานีในเมืองฝนจะตกไหมครับ เดี๋ยวให้คุณชนุพงศ์เข้าไปตอบให้นะคะ ขอบคุณที่ ให้ความสนใจและก็เข้ามาติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์